เรารู้วิธีการอ่าน string จากแฟ้มข้อความกันแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมาศึกษาวิธีการ เขียนนะครับ หรือการบันทึก string ลงไปในแฟ้มบ้าง การอ่านนะครับ เราอาศัย scanner เช่นกันนะครับ เพราะอาจจะได้เหมือนกับการอ่านจากแป้นพิมพ์นะ แต่เพียงแต่ว่าตอนสร้าง scanner เนี่ยนะครับ เราจะส่ง โดยส่งสิ่งที่เรียกว่าตัวชี้แฟ้มนะครับ ก็คือ new file นะ แล้วก็ส่งชื่อแฟ้มลงไป ตรงนี้ก็จะได้ตัวชี้แฟ้มกลับมานะครับ ตัวอ้างอิงแฟ้มกลับมา แล้วก็ส่งไปให้ตัวอ่านนะแล้วก็จะกลายเป็นตัวอ่านจากแฟ้ม หลังจากนั้นเราก็ใช้ in in next line นะครับ next double next int อะไรทำนองนี้นะครับ ที่เคยเรียนมาเนี่ยเราใช้ได้เลยเหมือนกันเลยนะครับ ในการบันทึกลงแฟ้มนะครับ หรือเขียนแฟ้มเนี่ยนะ ก็พยายามจะใช้ให้เหมือนกับที่เราแสดง string ออกทางจอภาพนะครับ ที่เราเคยใช้ system out print นะครับ หรือ print line เนี่ยนะครับนะก็พยายามให้เหมือนกัน นะก็อาศัยการใช้ print stream นะครับ print stream ก็จะเป็นตัว บันทึกนะตัวแสดงเนี่ยนะครับตอนนี้กลายเป็นตัวแสดงลงแฟ้ม นะครับ ก็ทำนองเดียวกันครับ เรา new file นะครับ ส่งชื่อแฟ้มลงไปนะครับ ส่งไปให้ print stream อีกทีหนึ่งให้ print stream สร้างตัวใหม่กลับมา กลับมาปั๊บก็มาเก็บไว้ในตัวแปร out นะครับ ซึ่ง out ก็เป็นตัวแปรประเภท print stream พอเรามีตัวแปร out ปั๊บเนี่ยนะครับ เราก็สามารถใช้ บริการ print กับ print line นะครับ ที่เคยเรียนมาเลยง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ส่ง string ไปนะครับ แล้วผลลัพธ์ของ string เหล่านี้เนี่ยก็จะถูกบันทึกต่อๆๆกันในแฟ้มที่เราสร้างตอนแรก นะครับ การสร้างกับการอ่านนะครับ กับการบันทึกแฟ้มเนี่ยนะครับใน Java มีหลากหลายวิธีนะครับ แต่เราก็ขอนำเสนอวิธีที่ง่ายสุดๆเนี่ยนะครับ จากนั้นเราก็จะนำแนวคิดนำวิธีนะครับ การบันทึกแฟ้มเนี่ยนะมาเขียนโปรแกรมกันครับ เราจะเขียนโปรแกรมที่อ่านแฟ้มคะแนนของนักเรียนนะครับ แล้วก็ผลิตแฟ้มคะแนนอีกอันหนึ่งนะครับ แต่เพิ่มเกรดลงไปด้วยนะเราจะตัดเกรดนะครับ ตามเกณฑ์นี้นะครับนะมากกว่า 80 ก็มากกว่าหรือเท่ากับ 80 ก็ได้ A ไปนะครับ แล้วก็อยู่ระหว่าง 75 ถึง 80 ก็ได้ B บวกนะแล้วก็ไล่ไปเรื่อยจนกระทั่งน้อยกว่า 50 ได้ F นะครับ ส่วน ไอ้เจ้าคอลัมน์นี้ก็เราจะยังไม่ได้ใช้นะครับในโปรแกรมนี้ อย่างเช่นตัวอย่างเช่นนะครับ แฟ้มขาเข้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีชื่อมีรหัสนักเรียนนะครับ พร้อมกับคะแนนนะครับ เราก็จะผลิตแฟ้มขาออกนะที่มีรหัสนักเรียน คะแนนแล้วก็เกรดนะครับ ไล่ลงไปเรื่อยๆ โอเคครับ เราก็จะมาสาธิตการเขียน โปรแกรมนะครับ ที่อ่านแฟ้มคะแนนนะครับ แล้วผลิตแฟ้มคะแนนพร้อมเกรดกันครับ เราได้เขียนโปรแกรม อ่านคะแนนจากแฟ้มเพื่อมาหาคะแนนเฉลี่ยแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมา เขียนโปรแกรมเพื่อที่จะอ่านข้อมูลจากแฟ้มเดิมเนี่ยแหละครับคือแฟ้มที่เก็บคะแนนของนักเรียนแต่ละคนเนี่ยนะครับวันนี้จะอ่านแล้วมา คิดเป็นเกรดนะครับแล้วบันทึกลงบนอีกแฟ้มหนึ่ง นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับการ เขียนลงบนแฟ้มข้อมูลด้วยนะครับ เอาละครับก็ขอเขียน ตัว อ่านแฟ้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการทวนไปในตัวด้วยนะครับเราก็ต้องสร้างตัวชี้แฟ้มด้วยนะครับขอใช้แฟ้มเดิมนี่แหละ score นะครับ .text เอาละครับซึ่ง อย่าลืมว่าจะต้องมีการ throw io exception ตรงนี้นะครับนะเผื่อกรณีที่หาแฟ้มไม่เจอเนี่ยแต่เราจะขอไม่จัดการนะครับแล้วเราก็ ขอใช้ชื่อเต็มของแฟ้ม ที่มาจากขอใช้ชื่อเต็มจากคลาสมาตรฐานต่างๆนะครับที่อยู่ในกลุ่ม java.io ด้วยนะครับเอาละครับซึ่ง file และ io section ก็ io exception ก็คืออยู่ในนี้นั่นเอง สิ่งที่ต้องรู้ก็คือจะบันทึกลงแฟ้มยังไงนะครับจะบันทึกลงไปยังไงนะครับ วิธีบันทึกเนี่ยนะครับเราจะอาศัยคลาสพิเศษอีกตัวนะครับชื่อ print stream นะครับ print stream ก็ เป็นหนึ่งใน คลาสที่อยู่ในชุดนี้เหมือนกันนะครับเราขอตั้งชื่อตัวแปรว่า out นะ out print stream เนี่ยก็ทำนองเดียวครับเราใช้ print stream แบบนี้นะสร้าง print stream นะครับโดยขอสร้างแฟ้มด้วย นะครับสร้างแฟ้มนะชื่อว่า temp นะฮะถึงวันนี้ก็ชื่อว่า grade ก็แล้วกัน grade นะครับ .txt นะครับวิธีนี้ก็แต่นี่ out นี่มันคืออะไรแล้ว print stream คืออะไรนะครับ ถ้าเรามี print stream แบบนี้จะทำให้เราใช้คำสั่ง เหมือนกับที่เราเคยใช้กับ system .out .print กับ print line ครับในที่นี้เราก็สามารถที่เขียนนี้ได้เลยครับ print นะฮะแล้วก็ตามด้วย string อะไรก็ว่าไปที่ปรากฏอยู่ในวงเล็บนะหรือ print line นะคือจะใช้รูปแบบเดียวกับที่เราเคยใช้ในการแสดงข้อความทางจอภาพ นะครับ แต่เพียงว่าตอนนี้เราตั้งชื่อว่า out เฉยๆแล้วซึ่ง out นี่มันคนละ out กับไอ้เจ้า system.out นะครับนี่คนละตัวกันนะครับเพราะ system.out นั่น ในความหมายเขา ก็จะหมายถึงตัวจอภาพที่เราแสดงออกมานะแต่ out ตรงนี้นี่เป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาเป็นตัวแปรประเภท print stream ซึ่งเราสร้าง มาจากการ เปิดแฟ้ม ข้อมูลนะครับ เอาละครับเราจะลองเขียนโปรแกรมเล็กๆตัวหนึ่งก่อนนะครับลองอ่านจาก in นะครับเพื่อที่จะบันทึกลงไปที่ out นะครับเหมือนกับเป็นการ copy แฟ้มนั่นเองนะครับก็เข้าสู่วงวนมาตรฐานเลยในการประมวลผลนะซึ่งก็คือบอกว่าช่วยวนหน่อยตราบเท่าที่ยังมีข้อมูลให้อ่านนะครับอันนี้เราก็อ่านเข้ามานะเข้ามาใน string t นะครับ next line เลยนะครับขอทั้งบรรทัด นะพออ่านเข้ามาปั๊บเนี่ยนะครับแล้วก็บันทึกเลย นะ print เข้าไปเลยนะครับ print t ลงไป นะครับเพราะฉะนั้นอ่านเข้าแล้วก็บันทึกออกอ่านเข้าบันทึกออกนะครับแต่เพื่อให้มั่นใจนะครับว่าเราบันทึกเราเพิ่มข้อมูลเล็กน้อยลงไปก็ได้ นะแต่ละบรรทัดให้มีตัว มากกว่ามากกว่าไว้นำหน้าก็ได้นะครับนะนี่คือการสร้าง string ใหม่นะคือเอามากกว่ามากกว่า ปะไว้ที่ทางซ้ายนะครับแล้วก็บันทึกลงไปนะก็จะวนลูปเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ข้อที่เราจะต้องทำเพิ่มเติมนะครับก็คือหลังจากทำเสร็จแล้วนะครับแล้วต้องการ บันทึกผลเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าบันทึกผลเรียบร้อยปั๊บ เพื่อให้การบันทึกผลสมบูรณ์นะครับเราจะต้องปิดแฟ้มนะครับเราจะต้องมีการเรียก close ปิดแฟ้ม นะความจริงเนี่ยกรณี in ก็ต้องปิดแฟ้มเหมือนกันนะครับนะแต่เพียงว่าระบบจะช่วยปิดให้อยู่แล้วนะครับในกรณีโปรแกรมมันจบสิ้นนะฮะแต่ก็ เป็นการปฏิบัติที่ดีนะครับถ้าเราจะปิดทั้งทุกๆแฟ้มที่เราได้เปิดเอาไว้นะไม่ว่าจะเป็นแฟ้มขาเข้าหรือแฟ้มขาออกนะโดยเฉพาะแฟ้มขาออกนี่ต้องปิดนะเพื่อให้ระบบบันทึกข้อมูลได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ นะครับ เอาละครับลองมาดูโปรแกรมนี้กันนะครับเราก่อนอื่นให้ดูก่อนว่าสกอร์เป็นยังไงนะครับผมเขียน ผมได้แทรกข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปอีกเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นสกอร์มีดังต่อไปนี้นะครับ ตอนนี้เราจะมาดูว่าหลังจากสั่งโปรแกรมนี้ทำงานแล้วเนี่ย จะได้แฟ้ม เจ้า grades นะครับ .text เนี่ยเป็นไปตามที่ต้องการไหม โอเคโปรแกรมนี้เราไม่ได้แสดงอะไรเลยนะครับที่ output ตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ทำเสร็จก็จบ นะแต่ข้อมูลจริงๆจะอยู่ที่ตัว แฟ้มที่เราได้ ระบุไว้ว่าเป็น output ก็มาเปิด แฟ้มดูนะครับ นะครับเราใช้ Explorer มานะครับแล้วก็ลงไปดูนะครับอันนี้อยู่ที่โฟลเดอร์ temp ละ ดูครับเกรดอยู่ไหนเกรดอยู่นี่นะครับ ก็เปิดดู นะครับก็เป็นไปตามที่ต้องการเป็นไปตามที่เราได้เขียนโปรแกรมไว้นะครับคือนำหน้าด้วยมากกว่ามากกว่าแล้วก็ตามด้วยข้อมูลเดิมที่อ่านมาจากตัวแฟ้มขาเข้า เอาละครับก็มาเขียนโปรแกรมตัดเกรดกันนะครับแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องอ่านเอาเจ้าคะแนนออกมาให้ได้ก่อนนะครับ ก็ใช้ แบบเดิมที่เคยเขียนมานะครับก็คืออ่านมาแล้วก็ trim ช่องว่างซ้ายขวาออกนะครับหลังจากนั้นก็ค้น นะฮะว่า blank ที่เราเจอจากทางซ้ายมาตัวแรกนะครับนะถ้าเจอ blank นะครับเพราะถ้าไม่เจอตัว j จะเป็นติดลบนะครับถ้าเจอ blank แล้วก็นะเราก็จะขอหยิบ นะขอหยิบผมเขียนรวบลัดเลยนะครับขอหยิบคะแนนออกมาเลย นะขอหยิบคะแนนออกมานะซึ่งได้มาจากการ parse double นะครับของ substring นะตัวที่ j นะครับไปจนท้ายสุดของ บรรทัด ที่เราอ่านเข้ามานะครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น t substring ตรงเนี้ยนะฮะไปเรื่อยๆนี่คือหยิบตั้งแต่ตัวที่ j เป็นต้นไปนะครับนะซึ่งคือส่วนที่เป็นคะแนนใช่ไหมครับแล้วก็มา parse double นะก็กลายเป็น จำนวนจริงซึ่งสามารถนำไปประมวลผลได้นะครับก็ขอเน้นอีกทีนะครับเนี่ยนี่คือรูปแบบของข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในแฟ้มนะครับขาเข้านะรหัสประจำตัวนะครับเราอ่านจนเจอ blank แถวๆนี้ นะฮะหลังจากนั้นก็ หยิบ substring ทั้งหมดเลยนะครับเข้าไป parse double ก็จะได้อย่างกรณีก็จะได้ 69.8 จากที่เราอ่านเข้ามาเป็น string จะเป็น 69.8 นะครับก็จะกลายเป็น 69.8 ซึ่งสามารถนำไปประมวลผลได้ เอาละครับพอได้ปั๊บเนี่ยนะครับเราก็เริ่มตัดเกรดเลยนะครับก็ if เลยเข้าสู่กระบวนการตัดเกรดนะครับก็ตัดเกรดผมขอตั้งเกณฑ์ไว้ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ตั้งเกณฑ์ไว้อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่าถ้าเกรดเนี่ยนะครับ ถ้าคะแนนนะครับมากกว่า80มากกว่าเท่ากับ80นะครับ นะอันนี้เราให้ A ไป นะถ้าคะแนนนะครับอยู่ระหว่าง70นะถึง80นะแต่น้อยกว่า80นะครับอย่างนี้ก็ให้ B นะให้ B นะครับ นะแล้วก็ทำนองเดียวกันครับถ้า60นะ อยู่ระหว่าง60ถึง70นะครับอันนี้ก็ให้ C นะครับ แล้วก็50ถึง60นะครับอันนี้ก็ ให้ D นะครับแล้วถ้าคะแนนน้อยกว่า50นะฮะก็อันนี้ก็ ช่วยไม่ได้นะครับ ก็ให้ F โอเคนะครับเกณฑ์จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มใส่ if ไปเรื่อยๆแล้วครับนะถ้า p มากกว่าเท่ากับ80นะครับเราก็ให้เกรดนะเท่ากับ A ครับก็ต้องมีตัวแปรเกรดนะครับก็ เขียนตัวแปรเกรดขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับก็เป็น string นะครับเกรด นะถ้าไม่อย่างนั้นเห็นไหมถ้าไม่เช่นนั้นนะครับเราก็ if ต่อนะครับว่า p นะตรงนี้เราไม่ต้องเราก็จะเขียน p นะ70นะครับน้อยกว่าเท่ากับ p นะครับและ p น้อยกว่า80แต่ตรงนี้เราไม่ต้องเขียน p น้อยกว่า80แล้วล่ะครับเพราะว่าถ้ามัน else ตรงนี้นะครับคือตรงนี้ไม่จริงเนี่ยมันก็ต้องน้อยกว่า80ไปแล้วตรงนี้ไม่ต้องเขียน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เขียนอีกแบบหนึ่งนะถ้า p นะครับมากกว่าเขียนใน รูปลักษณะเดียวกันนะนี่คือ p มากกว่าเท่ากับ80ได้ a p มากกว่าเท่ากับ70นะครับก็ให้ b นะ ทำในทำนองเดียวกันครับถ้า p มากกว่าเท่ากับ60นะครับ เราก็ให้ c นะครับ ต่อไปนะครับกรณีต่อไปนี่ไม่อยากเขียนแล้วครับเราก็ใช้ copy เลยนะครับ d นะอันนี้คือกรณีมากกว่า50นะครับแล้วก็ else else สุดท้ายไม่ต้องเขียน if แล้วนะครับก็กรณีสุดท้ายเลยนะครับก็ได้ f เห็นไหมครับพอได้ f ปั๊บเราก็บันทึกเลยนะบันทึกไปนะครับ print เอาข้อมูลเก่ามานะคือตัว t นะครับที่เราอ่านเข้ามา1บรรทัดเนี่ยนะครับแล้วเราก็ต่อด้วย นะเกรด เห็นไหมครับนี่ก็เป็นวงวนนะผมขอลบรายละเอียดตรงนี้ทิ้งไปนะครับโค้ดจะได้สั้นลง เอาล่ะนะ คร่าวๆก็เป็นได้ ลักษณะของโปรแกรมอย่างนี้นะครับ เราเริ่มด้วยเปิดตัวอ่านแฟ้มนะครับเปิดเจ้า ตัวบันทึกแฟ้มนะครับ ทำวงวนตราบเท่าที่ยังมีข้อมูลให้อ่านนะก็อ่านเข้ามาเลยหนึ่งบรรทัดนะฮะตัด ช่องว่างทางซ้ายทางขวาทิ้งนะครับแล้วก็ค้นหาแบงค์ตัวแรกจากทางซ้าย นะซึ่งก็คือมันจะข้ามส่วนที่เป็นรหัสประจำตัวไปนะถ้าเจอนะครับเราก็จัดการแปลงตั้งแต่ตำแหน่งที่เราเจอแบงค์ไปถึงสุด บรรทัดนะครับสุดข้อมูลนะครับผ่านแปลงกลับมาเป็นจำนวนจริงนะซึ่งคือคะแนนนะครับตั้งตัวแปรเกรดเล็กน้อยนะครับแล้วก็เริ่มเข้าสู่ if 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 else if เนี่ยนะครับนะถ้าเกิน80ถ้าเกินเท่ากับ80ให้ A นะครับในกรณีให้ B ให้ C ให้ D แล้วก็ถ้าไม่ใช่ทุกๆกรณีก็คือมันก็ต้องน้อยกว่า50แน่ๆก็ให้ F แล้วได้ผลอยู่ในตัวแปรเกรดเนี่ยนะครับก็สั่ง print ออกไปที่แฟ้มเลย นะครับ แล้วก็วนอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆนะทำจนเสร็จปั๊บก็ปิดแฟ้มขาเข้าปิดแฟ้มขาออก เรียบร้อยลองมันสั่งทำงานดูครับ ปึ๊บก็เงียบๆจบ นะครับลองเปิดแฟ้มดูอีกทีหนึ่ง เกรดนะครับเปิดอีกครั้งนะครับปึ๊บนะครับก็ได้ จริงไหมฮะไหนคนไหนได้ F ครับอันนี้ก็จะมีคนนี้นะฮะ30นะครับนี่คนนี้ดีพอดีเลยครับเพราะว่า50พอดีเป๊ะเลย นะครับคนนี้80พอดีก็ได้ A นะครับ85นี่ก็ได้ A นะครับอันนี้ก็ได้ ก็ได้โปรแกรมซึ่งสามารถที่จะ นำผลลัพธ์ไปบันทึกลงแฟ้มข้อมูล โดยใช้ print stream ซึ่งมีลักษณะการทำงานนะครับมีบริการให้ใช้เหมือนกับ system.out เลยนะครับคือมี print กับ print line ให้ใช้